วันนี้จะไปไหน
ไอคอน
วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Benz Me hey นะฮะ เหมือนเดิม เอ้ย ไม่เหมือนเดิมดิ วันนี้มีสาวฮะ พาสาวไปไอคอน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงงที่จอดอีกแน่เลยกูว่าเนี่ย
ลืมแล้วอะ
อ้าวเออ ลืมแล้วเหมือนกัน <laughs> ไม่ว่า นี่ไง
กระบี่
เออว่ะ เออ
ไอ้นี่เลยนะคันซุปเปอร์คาร์เลยนะ
ไม่รู้ว่าจอดได้ป่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โทรไปบอกน้องๆซีซีไม่ถึง
ไม่รู้อะ เออที่จอดแม่งดีว่ะแต่ดูรองเท้าแบบ <laughs> ไม่น่ามาเดินอะ
แต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่เลย
ไป อันนี้มามากินอะไร
ไป ไปกินวิปครีม <laughs> ถ้วยละยี่สิบบาท มาหาของกินในมือยังมีของกินอยู่เลย ตลาด ตอนนี้เราก็มาถึงเชียงรายแล้ว วัดร่องขุ่น
เดี๋ยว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  เอ้ย
ไปปิดกล้องเพื่อ fucking ใช่ป่ะ
เออเออ
อันนู้น fucking อันนี้ fuck you
ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะเบื่อเธอสักวัน
ตอนนี้อยู่จังหวัดเลยนะคะ
จะวันไหนฉันก็รักเธอ อยากให้เธอรู้เอาไว้ อาจไม่ดูหวาน
เออ
แต่อยู่ไหนอะ
อยู่ชั้นบนมะต้องเข้าไปเปล่า เออต้องขึ้นไป
อ๋อ อันนี้ข้าวร้านข้าว วิปครีมหมด
อ้าว อันนี้มามากินอะไร
มากินวิปครีม ถ้วยละยี่สิบบาท
อุ้ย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 
เดี๋ยววันอาทิตย์
คนคนขายน่ารัก
เดี๋ยววันอาทิตย์จะมาตั้งแต่ ห้างเปิด
อุ้ย ฮะ
กินอะไรอ่ะ
เขาเขาจะดูคนขาย
อันนี้โยเกิร์ตผลไม้ผลไม้ลูกชิ้นกินอะไรเปล่า สิบสี่บาท โอ้ถูกมากไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืมอร่อยจังเลย
ยังยัง เหี้ย มึง
เหมือนดัตมิลอ่ะ ถ้าถ้ามันเหมือนดัตมิล
มีเนื้ออะไรปะ
มีแต่ไม่ให้กินเขาจะกินเนื้อ
อ้าว
นี่
เออ
ไม่ช่วยทำอาหารกินเลยเออ
อ่ะ อ่ะ เป็นไงบ้าง
หวานจ้วบเลยเบาหวานขึ้นตาเลยเนี่ย
<laughs> ชิมชิมน้ำ
น่าอร่อยดี
อืม ก็อร่อยนะไปไปไปได้แล้ว
ภาพนึกว่าภาพนิ่ง
โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะฮะ แบตจะหมดแล้ว ติดภาพใครไปก็ขอโทษด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันใหม่ฮะ